เฮ้เฮ้
สวัสดีครับ พบกับผมทอฟฟี่ผาม่านกัง
สวัสดีค่ะหนูอังเด็กซีดค่ะ เมื่อนี่เมื่อนี่เมื่อนี่
มื้อนี้นะครับผมเฮาสองคนมาอีกเช่นเคย ตามคำขอผู้ใดกระสัง
ผู้ใดขอ
นะครับกับวันนี้นะครับมาพบพอกับรถยนต์ isuzu นะครับผม Highlander โตสูง
แมนค่ะแคปสูง
เครื่องยนต์ สองจุดห้า แซด วี จี เอส
แมนค่ะ
นะครับ
คันนี้ไม่ดียังไง
ปี สองพันสิบสาม นะครับผมมีดีตรงไหน ประวัติดีฟรีดาวคือเก้าพี่น้อง
ประวัติดีฟรีดาว
เท่านั้นยังบ่พอ
ค่ะ
เอาไปขี่ฟรีๆสามเดือนหรือเก้าสิบมือไปเลย
ขับฟรีไปเลยสามเดือนค่ะคันนี้นะคะ
แม้แล้ว
มา
เฮ้ยฮิฮิ
คันนี้อ้าวมาเบอร์ข้างหน้าเลยละกัน
เดี๋ยวพามาเบิง
ป้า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 แดดฮ้อนแดดฮ้อน
ข้างหน้านะครับ
คันนี้
ไฟเป็นแบบ
โปรเจคเตอร์ค่ะมาพร้อมโปรเจคเตอร์นะคะพร้อมกับไฟตัดหมอก
อ่า มีตันหมอกมาให้พร้อม
มา
อ่ะ
ข้างหน้ากระจังหน้าโครเมียม โอ้ยโพดว่าอเลิร์ครับ
อ่ะ อ่ะนะครับผมคนอารมณ์ดีนะ
น่ะ อันนี้
นี่ข้างหน้าอยู่ประมาณนี้ล้อ
แมนค่ะ
ก็แบบมาจากบริษัทเลยนะครับล้อเดิมๆของดันลอปนะครับผมนะ
จ้า ยัง
นี่เลยยางดันลอป
เออเออเออกระจกมองข้างค่ะมีไฟ มีไฟเหลียวกระจกมองข้างนะคะกระจกสีเดียวกับตัวรถเนาะ
แมน อ่ะ เบิร์นยัง ข้างข้างข้างหน้าเบิร์นยัง
เบลละเบลละไปข้างหลังไปข้างหลังไปข้างหลัง
เบิร์นแล้วมาเบิ่งข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เข้าไปแบบฟ้าๆเลยมือนี่
วู้ ไปแบบฟ้าวๆฮ้อนแดดครับผม
<laughs>
นี่ ตัวนี้นะพี่น้องนะตัวนี้ไฟเบรก
มา จ้า
สีอยู่ข้างบนนะครับ
มีไฟเบรกถ่ายให้พร้อม
อ่าเพื่อการมองเห็นที่ชัดเจน
อ่าเขาเอิ้นว่าดวงดวงที่สามเนาะ
ดวงที่สาม
เห็น
นี่นะครับ ดี ดี ไอ แซด วี จี เอส นะครับ
จ้า
แต่ว่าลืมบอกว่าเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับแต่ว่าเข็มไม่ หกหมื่นกว่า
ประมาณนั้น
หกหมื่นน้อยๆเองพี่น้องโอ้ยมีการชนมาให้อย่างดี รับรองว่ารถนะครับบ่มีการชนกันอีหยังมานะครับอันนี้การชนมาแบบสำหรับกันชนซื่อๆ
ค่ะ บ่มี แมน
อ่า
กันไว้นะคะกระบะ ให้มาพร้อมกระบะไล่เนื้อนะคะ
โอ้โห
ให้มาเรียบร้อยแล้ว
สุดยอดอีหลี
อันมันสิบ่ได้เมื่อยย้อนหยังดอก <laughs> ย้อนเต้นอยู่นี่ล่ะ <laughs> เอ้า
ปิดปิดปิด เอาไปทางไหน
มามามาข้างใน
แบบแคปแบบแคปแบบแคป นี่
อย่างที่บอกคันนี้แคปนะคะ แคปยกสูงเปิดแคปได้พร้อม
อย่าลืมสโลแกนของเรากว้างขวางมากเลย นี่ดู
<laughs> กว้างขวางกว้างขวาง
ว้า
คันนี้ค่ะคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะเกียร์อัตโนมัตินะ
แม่นแล้วครับ
กะพวงมาลัยเฮายังบ่เป็น multifunction ค่ะ
อ่ะ
คันนี้แต่ว่าเป็นอ่ากุญแจรีโมทมีกุญแจรีโมทให้พร้อม
ครับผม แมน
นะคะอย่างที่บอกไม่ไม่อยู่ที่หกหกแสนเอ้ยหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าพัน
หกหมื่นห้าค่ะ
อย่าลืมว่ารถคันนี้ปีสองพันสิบสามนะพี่น้องนะ
จ้ะ
โอ้โห
เนาะอ้าวคอนโซลนะ
เหมาะเจาะมาก
สวยงามมีวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ให้ใส่แผ่นซีดีได้นะคะสามารถเชื่อมต่อ
แมน แมน
ยู เอส บี ได้
ได้
ต่อ เอ ยูเอ็กซ์ก็ได้
เอยูเอ็กซ์ได้
ได้คือกันเนาะสามารถรับสายผ่าน
แอร์
ทางนี้ได้พร้อม
ใช่โอ้โหโฟน
ค่ะ มีคนโทรมาอย่างกะ เมื่อยบ่นี่
บ่เมื่อยเพื่อเงินบ่เมื่อย <laughs> อ่านะครับผม
มา อันนี้ก็จะเป็นภายในนะคะจะยังแบบเบิงไม่เบิงสะอาด
คร่าวๆ
สะอาดตาเนาะ
อันนี้มีกระจกพร้อม
ก็จะเฮ็ดแต่งหนาพร้อมอ้าว
เจ้าแจ้งหนาพร้อม
ประมาณนี้ ราคาคันนี้
นะครับ
<laughs> อ่ะ
คันนี้อย่าลืมนะครับผมประวัติดีฟรีดาวนะฮะ
อ่ะ ประวัติฟรีดาว
แล้วก็ขับฟรีไปอีกสามเดือนนะครับหรือนานเก้าสิบวัน
เมนค่ะ
นะครับโอ้โห ไปสรุปข้างหน้าดีกว่าพี่อังไป
บายบายบาย
เหมือนเช่นเคยนะครับ มามามาตึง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 อ่ะอ่ะ
รถคันนี้ค่ะเหมาะ เหมาะกับทุกอาชีพ
เหมาะกับไผแน่
เหมาะกับทุกอาชีพเลยคันนี้
เหมาะกับทุกอาชีพ เหมาะกับทุกอาชีพพี่หลีบ่ว่าสิเป็น
พ่อค้าแม่ค้าก็ได้
พ่อค้าแม่ขายหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
ซี อี โอ หรือว่าจะเป็นประธานบริษัทรองประธานพนักงานทั่วไปข้าราชการได้เบิดพี่น้องบอกเลยว่าโคตร
พี่
จ้าบโอ้โห
โอ้
อ่ะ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 
ย กระโพดมาเต้นคักเต้นแน่ เอ้าย่ำย่ำ
ข้างๆเขามอง
ย่ำย่ำแน่ละกันประวัติดีฟรีดาวค่ะขับฟรีไปเลยสามเดือนกับรถคันนี้เนาะค่ะ
ข้างๆเขามอง ใช่แล้ว สามเดือน ครับ
สนใจติดต่อได้
ศูนย์แปดสอง
ค่ะ
หนึ่งสี่แปด เก้าสองห้าห้าเซลเตย
ค่ะศูนย์หกสี่สองสองสามห้าหกห้าหกค่ะเซลมินค่ะ
หรือว่าจะเป็นศูนย์เก้าสี่หกสี่สองสองหกห้าเก้าเซลเก๋ นะฮะ
จ้าฝากไว้ด้วยกันนะคะ
เท่านั้นยังบ่พอ
ค่ะ
เขายังมีฟรียังให้อีก ความฟรีก็คือค่าจัดไฟแนนซ์
ค่ะ ฟรี
ค่าโอน
ฟรี
น้ำมันเต็มถัง
ฟรี
ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไปเซ็นไฟแนนซ์ให้
หอดหมองฟรีฟรี
กล้องหน้ารถ
ฟรีพร้อม
ภาษีพรบ
ให้ฟรีเลย
ส่งรถฮอดบ้าน
ให้ฟรีค่ะ
เปลี่ยนของเหลวก่อนส่งรถ
ให้ฟรีเลย
มีบริการช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งปี
ฟรีไปเลยค่ะ
โอ้โห ยอย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่าลืมนะครับเนาะ
อ่ะฝากไว้นั่นละกัน
รถรถไม่ดีนะครับที่นี่ไม่มีขายนะครับ
จ้า
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญสาขาชลบุรีนะครับ
ค่ะ
ฝากเข้าไปอุ้ยฝากเข้าไปมาท่าน ฝากเข้าไปนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ในเพจ
กดไลค์กดแชร์นำ
Facebook
ค่ะ
หรือว่าจะเป็น YouTube นะครับช่องทางเดียวกันก็คือ
รถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุร
รถมือสอง สมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรี
ี
โอ้ยสำหรับวันนี้นะฮะ
จ้า
ก็เช่นเคย เราก็เหนื่อยมาพอสมควรแล้วนะ
บอกบอกคนอื่นบ่เมื่อยดอกเมื่อยอยู่ผู้เดียวนะ เป็นอยู่ป่านนี่บ่เมื่อยจังไหน
เดี๋ยว วันนี้พาเจ๊อัง
ค่ะ
ไปดู อ่าพ่อค้าแม่ขาย
ไปเบิ่ง เนียน
ไปตลาด
โอ้ขนของขนผักขนปลายังได้เบิดค่ะขั้นนี้
ไป ไป ไปซื้อน้ำไม่ให้กิน
ไป
สำหรับวันนี้จบคลิปไว้เท่านี้ขอบคุณและสวัสดีคร
ไปเลย สวัสดีค่ะบาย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 
ั บไปก่อนไปแล้วแล้วครับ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  ครับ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 
เฮ้ยเนาะ
ไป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 
ไปเด้อ
โอ้ยอย่าลืมนะอย่าลืมนะสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญชลบุรี
บาย คุยเชื่อ
บ๊ายบาย ดิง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 ด้า